ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาชมบรรยากาศนะครับ มาทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องมา ตักน้ำให้งัวนะครับ เคี่ยนงัวนะครับ กับ ยามสวยๆวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้บรรยากาศดี หลายพี่น้อง มื้อนี้มาเคี่ยนงัว นะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ สามตัว นะครับ ใสอยู่ใส โต แม่สองโต ตัวผู้ตัวหนึ่งแต่ว่างัวน้อยจักเสียไปไสพี่น้อง งัวน้อยตัวหนึ่งพ่วงแต่ออกได้ ได้เดือนกว่าๆนะครับ ซื้อกระแต น้องกระแตตัวน้อย แต่บ่ฮู้ว่าไปไส เอาครูไปนำอยู่บ่แม่ นะครับไปชมกันต่อครับ มา เขียนว่าอยู่ทงอยู่ทา นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว สิไปจับงัว